กอเอ๋ย
ก็
ขอไข่ขอไข่
ขวดของ เราเอาควายเข้านา เอาคนหญิงขัง
ทอ
ข้างข้างฝา
ฝา
เอาไก่กาจอจา
งงู ใจ กล้า จอจานใช้ดีชอชิงด
ใจ ดี เอาสิ่ง ดี
ดัง ดังชอช้าง
ดิ่งหนี
โซ่
แก้มเทีย
ที่ ชอกระเชย
คู่กันตัวหญิงเถอฟ้า
ยอหญิง เหอ ดอชดา
อาจารย์หวง
สมพัน
พัน
ปันตัก
จาก
หุน
ขุนหัน
หัน
เถอฐานกวาตรง
ถอฐานคำมาลอง ทอมโทหน้าขาว
เถอเธอหน้าขาวเพราะเท่า
ทอเท่า เดินย่อง
เย็นจ้อง
มองเน
เน
นไม่มอง
ไม่ มอง
ดอเด็ก
โดยใจ
ดอเด็กดอเด็กลูก
อาจารย์ใจ
ดอเด็กดอเด็ก
ดี
ดอเด็ก
เธอสิ่ง
ไม่เอาแล้วหมายดอเด็ก
ใจ
เด็กดอเด็กก่อนดอเด็กเร็วี
ใจ ด เธอสิ่งดีตัง เธอชาวิ่งหนี
แล้วมันจะจบไหมเนี่ยดอเด็ก
อาจารย์ใจดีเธอสิ่งดีตังเธอชาวิ่งหนี เธอเจอลามที ไอชอยคู่กันมา